สวัสดีค่ะไทญ้อเยอรมันค่ะ วันนี้ดูคลิป มีเวลาดูคลิปเนาะ ผู้ใหญ่นิ่ม <laughs> ขึ้นหัวข้อผู้ใหญ่นิ่ม แกก็กะไว้อยู่แล้ว เราคิดกะไว้อยู่แล้ว แกไม่น่าจะอยู่ได้ ด้วยความที่ ขยับเขยื้อนหน่อย เห็นไปบ้าง โอ๊ยเหนื่อย ทำงานอยู่คนเดียวเก็บร้านเสร็จ กะไว้อยู่แล้วว่าแกต้องอยู่ไม่ได้ เป็นปลาทูอยู่ไม่ได้ <laughs> อยู่ไม่ได้ เพราะ อีกฝั่งหนึ่งก็กินแต่แกงเขียดเนาะอ่อมเขียด ไปต่อไม่ได้ ซื้อหวยไม่ถูกอย่างเดียว <laughs> ก็ เป็นที่รู้แล้วเนาะ รู้กันทั่วหน้าแหละแกก็น่าจะเอาที่สบายใจเพราะเราก็คิดไว้อยู่แล้วว่า ถ้าสถานการณ์อย่างนี้แกคงอึดอัด คิดมาถ้าเป็นเราก็คงอึดอัดเหมือนกัน สองฝั่งสองฝ่าย แต่มันก็โอเคมันก็ไม่ใช่หน้าเรื่องแปลก สำหรับ ชาวบ้าน ถึงไม่อยู่ในตำแหน่งนั้นก็ยังทำหน้าที่ของลูกบ้านเนาะ พัฒนาช่วยเหลือกันกกอกก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ มีเครดิตดีกว่าทุกที่ในชนบทหมู่บ้านแถวบ้านเรา ในความคิดเห็นของเรา ดีใจด้วยค่ะ สบายใจทำงานทำการของเราไป มีตั้งหลายอย่างที่ โอ้แกไม่ คงไม่เสียดายคิดว่า <laughs> แกก็ มีหลายวาระแหละที่อยากจะออกเท่าที่ฟังมาเนาะ ฟังจากคลิปของแม่ออฟแกก็ โอ้คงอึดอัดพอสมควรกับสถานการณ์ณตอนนี้ เราก็ <laughs> เหตุสุดท้ายที่มาจากเขย่า <laughs> หลุดโลกอะ อันนั้นก็ <coughs> เคยที่ไทญ้อเคยทำคลิปไปแล้วนะ ยัง มองเห็นถึงความแตกแยกของคนที่จดจ้องที่ จะทำร้ายกันเนาะ ก็ไม่ใช่ชาวบ้านถึงขั้นว่า <laughs> มึงพลาดเมื่อไหร่กูจัดนะ แล้วไงทีนี้ใครจะเป็น ก็ใครเป็นก็ได้อยากเป็นก็เป็นก็อย่างที่เคยลงคลิปไปนานแล้วเนาะ แต่วันหยุดเขย่าเป็นวันหยุดพอดีวันนั้นรู้สึกว่าจะเป็นวันอาทิตย์ที่ลงคลิป ก็เลยเขียนมัน เข้าไปดูคลิปที่มีอะไรที่เขาไปช่วยงานดับ ก็ <laughs> อาจจะนั่งขำอยู่เพราะว่ามันสาเหตุมันมาหลายอย่างเนาะอันนั้นก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ไม่น่าจะเป็น <laughs> แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ ถ้าแก ไม่ได้ดำรงตำแหน่งตรงนั้นแล้วเนาะ เป็นหัวหน้าหมู่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้าน การพัฒนาหมู่บ้านน่าจะคล่องขึ้นแกน่าจะทำอะไรได้หลายอย่างที่ไม่ต้อง ไประมัดระวังในความขัดแย้งของกลุ่มคนในหมู่บ้านเนาะ คิดว่าน่าจะสะดวกทำอะไรก็ได้ตามใจ ที่ไม่ผิดต่อผู้คนกฎหมาย ให้ความร่วมมือมันน่าจะดีขึ้นเยอะเพราะว่า ฝ่ายตั้งแง่มันก็เยอะที่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าการที่จะนำความเจริญมาสู่หมู่บ้านมา มันก็ไม่ได้เจริญอะไรมากมายมาค่อยเป็นค่อยไปนะช่วยกันพัฒนาค่อยทำให้มีสิ่งโน้นสิ่งนี้ มันก็ยังดีกว่าที่อื่นที่เขาไม่มีอะไร ไปมีลู่ทางใช้คำว่าไปมีลู่ทางมันไม่เหมือนกกอกกกอกมันมีขึ้นมาแล้ว ประเทศไทยมันมีกี่หมู่บ้านเล็กๆอ่ะกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นนะ โอกาสที่จะมีเหมือนกกอกนี่มันก็ เนาะมันเป็นไปแล้วอ่ะ ความที่ว่ามันเป็นไปแล้วก็คือ <laughs> มันมาจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นณตรงนั้นแล้วมันก็ไหลๆตามมาเรื่อยจากการที่มีสื่อมีแสงมี YouTube มี FC มี ข่าวสารที่กระจายไปทั่วโลกที่คนรับรู้ความเป็นไปเนาะ แล้วอีกอย่างมันมีคนที่ มีวิสัยทัศน์น่ะ เขามีความเป็น เป็นคนที่กระตือรือร้นเนาะ และเหตุก็ไปเกิดที่กับเขาด้วย <laughs> กระตือรือร้นที่จะพัฒนาที่จะทำมันเป็น สิ่งที่อยู่ในตัวเขาอยู่แล้วเขาเคยเป็นมาแบบนั้นนานแล้วแต่ว่าโอกาส ยังมาไม่ถึงเขาแค่นั้นเองแล้วทีนี้ คนที่พูดถึงก็คือชัยพลเนาะลุงพล ก็เลยเป็นสิ่งที่ว่าประจวบเหมาะ หรือจะเป็น โอกาส ที่ มันบนมาบรรจบให้ มาถึงตัวแกเนาะเพราะว่า เขา โอกาสมันก็เลือกสรรเหมือนกันนะว่าจะเป็นใคร <laughs> ไม่ใช่ใครจะได้ง่ายๆมันก็ไม่ใช่ว่าความฟุกซะทีเดียวมันก็อาจจะเป็นตามเวรตามกรรมของแกนั่นแหละเอาพูดง่ายๆถ้าพูดไปว่าเป็นเพราะบุญบารมีนี่มันจะอิจฉากันซะเปล่า เราก็พอมองเห็นแล้วล่ะว่า บุคลิกท่าทางความมี จิตใจที่หนักแน่นนะ ถ้าแกไม่มีคดีความนะโอ้ย ชัยพลนี่แก ลุยอ่ะขาลุย แต่ทุกวันนี้แกมีความระมัดระวังสูงจนบางครั้งแกก็ไม่ค่อยจะเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ แกก็ ทำไปด้วยความระมัดระวังแกจะยังทำได้ขนาดนี้ ต่อหลายสิ่งหลายอย่างคนรอบข้าง อะไรที่มันจะผิดต่อ ผล ผิดต่อ แล้วไปมีผลต่อคดีความของแกเนาะ ไอเราก็ติดตามมาก็ด้วยความที่ว่า นึกถึงว่าแกเป็นถ้าเป็นชาวบ้าน ไม่ได้คิดว่าแกเป็นชัยพลหรอกถ้าแกเป็นชาวบ้านแล้วใครสักคนไปเจออย่างแกนะ มันยังไม่มีอะไรไปตัดสินนะตอนนี้อ่ะเราพอเข้าใจว่าจะทำยังไงมันมีความเห็นอกเห็นใจตรงนั้นมากกว่า มันเป็นอะไรที่ <laughs> บีบคั้นบีบคั้นมาก <laughs> บีบหัวใจคนดูด้วย ตรงๆ8 นาทีแล้วต่อคลิปไหมคะวันนี้จะลงคลิปเยอะๆว่างเพราะเหนื่อยจากการทำความสะอาด เลยมานั่งทำคลิป